คลิปนี้จะเล่าสู่ฟังว่าทำไม ป้านิตถึงได้บอกว่า ฝรั่งไม่ใช่เทวดา ตามนั้นค่ะ ติดตามรับฟังในคลิปนี้ต่อเลย เกี่ยวกับการขึ้นศาล ที่สหรัฐอเมริกา ที่ป้านิต ได้ขึ้นศาลเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ชนะคดีด้วย ตามไปรับฟังกันค่ะ สืบเนื่องจากเมื่อ 5 ปีก่อน ย้อนกลับไปปี 2018 ที่มีเหตุการณ์ รถ มาชน ท้ายรถกระบะของคุณลุง ซึ่งในขณะนั้นเป็นช่วงเวลาที่ ป้านิตกับคุณลุงจอดติดไฟแดง เป็นอันดับแรกของ ทางนั้นที่เราจะไปตรงไฟแดงนั้นนะคะ แล้ว ก็ปรากฏว่า ขณะที่ จอดติดไฟแดงอยู่นั้น ป้านิตกับคุณลุงก็ได้ยินเสียง บีบแตรจากข้างหลัง 3-4 คันด้วยกัน แต่ป้านิตกับคุณลุง ก็คิดเพียงแค่ว่า เราจอดติดไฟแดงเราไม่ได้ทำอะไรผิดเลย แล้วเราก็นั่งมองข้างๆ ไม่นานก็ได้ยินเสียง ชนดังปังเข้ามาที่ท้ายรถกระบะของคุณลุง ทำเอาเราทั้งสองคน ตกใจ ทำอะไรไม่ถูก ก็คือไม่ได้คิดว่ามันจะเกิดขึ้น เสร็จแล้ว พอสักพักหนึ่งตั้งสติได้ คุณลุง ก็เลยลงไป เปิดประตูออกไป ข้างนอก แล้วก็จะมี ผู้ชาย 2-3 คน ที่เขา ลงจากรถของตัวเอง ออกมาแล้วก็ไปดึงกุญแจ ออกจากรถของ ผู้ชาย ที่เขา มาชน ท้ายรถของเรานั่นเอง เสร็จแล้ว ผู้ชายอีกคนหนึ่งเขาก็ มาดึงกุญแจออกจากรถของผู้ชายคนนั้น อีกคนหนึ่งก็โทรไปแจ้งตำรวจนะคะ พอโทรไปแจ้งตำรวจ ก็มีทั้งรถดับเพลิงรถพยาบาลรถตำรวจมาพร้อมกันภายใน 5 นาที อันนี้เป็นความรวดเร็วในการปฏิบัติหน้าที่ของเขา มันจะเป็นความโชคดี ของ เราที่ ได้อยู่ในเมืองที่มีการพัฒนาแล้วในประเทศที่มีการพัฒนาแล้ว เพราะ ความคล่องแคล่วว่องไว ของเขา ช่วยได้เยอะเลยทีเดียว พอตำรวจมาถึง ตำรวจก็สอบ ปากคำ กับ พยาน ที่เห็นเหตุการณ์ พยานที่เห็นเหตุการณ์เขาก็ให้การกับตำรวจบอกว่า ในระหว่างที่ พวกเขา ขับรถตามรถ คันที่มาชนท้ายรถของเรานั้น ว่า เขาได้พยายามที่จะบีบแตร เพื่อที่จะเป็นการส่งสัญญาณให้ชายผู้นั้น ได้ระมัดระวังเพราะไม่ต้องการที่จะให้มันเกิดอุบัติเหตุ แต่มันก็เกิดขึ้นจริงๆนั่นก็หมายถึงว่า มาชนท้ายรถ ของป้านิตกับคุณลุงนั่นเองค่ะ พอตำรวจสอบปากคำจากพยานซึ่งเป็นผู้ชาย 3-4 คนที่จอดรถอยู่ด้านหลังของป้านิต เสร็จเรียบร้อยแล้ว เขาก็ถามว่า พวกคุณเจ็บที่ไหนไหม ตอนนั้นป้านิตก็ไม่ได้มีความรู้สึกเจ็บนะคะ เพราะว่าป้านิตนั่งแล้วก็หันหน้า ไปทางด้านขวามือซึ่งมองออกไปนอกกระจกนั่นเองส่วนคุณลุงเขานั่ง พิง พนักด้านหลัง เพราะฉะนั้นทำให้ต้นคอของคุณลุงนั้น กระแทกไปกับพนักพิง ทำให้เจ็บ ต้นคอด้านหลังนะคะจะต้องไปปฐมพยาบาลที่รถ พยาบาล ambulance นั่นเอง แล้วจากนั้น ตำรวจ ก็ได้ซักถามป้านิต ว่า ป้านิต กับคุณลุงจะพากันไปไหนมาจากไหน เราก็ให้การกับตำรวจ ตำรวจ ก็ลงบันทึกประจำวันเสร็จแล้วก็ส่งใบลงบันทึกประจำวันนั้นให้กับคุณลุง และ เรา ก็ นำบันทึกประจำวันนั้น ไป ส่งให้กับ ประกัน รถยนต์ที่เราใช้บริการอยู่ และเรื่องราวจะเป็นอย่างไร คลิปหน้าจะมาเล่าสู่ฟังอีกเพราะว่าคลิปนี้ มันจะยาวเกินไป จนกว่าจะเสร็จสิ้นกระบวนการนั้นใช้เวลานานเท่าไหร่ และ ชนะคดีแล้วมันเป็นอย่างไร รับฟังรับชมในคลิปหน้าค่ะ